โอ้โห หมดคำถามหมดทุกคำ ไม่กล้าร้องต่อเลย อันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบพระคุณนะคะพี่เอกับพี่แก้วด้วยนะคะขอเสียงตบมือด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยนะคะที่ <laughs> ก็พี่เอพี่แก้วแบบว่าเฮ้ยพี่ตอนแรกนี่ที่ว่าถามพี่อยากแบบอยากโตอ่ะอยากแบบ มีพี่ๆแบบว่า เป็นให้ ใช้คำพูดไม่ถูกเลยไหมเอาใหม่ เราอยากร้องเพลงกับคนที่ สุดยอดมีฝีมือนะคะพยายามหามาแล้วนะคะทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะก็จะพยายามส่งมาอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะคราวที่แล้วเราเจอน้าโอกันไปก็สุดยอดล็อกเกอร์ไปแล้วนะคะคราวนี้ก็เป็นแจ๊สกันสักนิดนะคะคราวหน้าก็กะจะเชิญพี่แอดคาราบาวมานะคะ เพื่อชีวิตกันไปเลย <laughs> แล้วเสร็จแล้วก็ยกกันไปพันธมิตรต่อเลยนะคะ <laughs> ซึ่งงั้นเลยโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะแบบ น้ำตาจะร่วงเลยนะเมื่อกี้แบบเราฟังเพลงแบบอะไรนะ Let's ใช่ไหมโอเค I แบบ excited แบบ right let's love yeah oh yeah น่า อ่ะมาฟังเพลงนี้เนี่ยพัดเคยร้องตอนที่ออกจากบ้านใหม่ๆแต่ตอนนั้นเราไม่เคยมีดนตรีสดนะคะแล้วก็ ชอบเพลงนี้มากๆไง มันเหงาดิ
เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนทาน กายที่มันอ่อนล้า แทบยืนไม่อยู่ แม้โลกใบของเรา มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม ยืนอยู่ตรงประตู เนื้อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันห้องใจ ให้พักสักครู่ ข้างนอกมันหนักหนาวเธอเท่านั้นเองดู เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉัน ยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทนฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมา พบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจท้อและทรมาน เปิดประตูฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง ถ้าหากใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครองมีเจ้าของจับจองเอาไว้ ก่อน ขอสองเพียงเล็กๆที่จะพอ สุขนอนตื่นขึ้นมา ก็พร้อมจะจากไป ขอบคุณค่ะ ยืนอยู่ตรงประตู เนื้อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันห้องใจ ให้พักสักครู่ ข้างนอกมันเหน็บหนาว ถ้าเธอนั้นเอ็นดู เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทนฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมา พบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอ ด้วยใจท้อและทรมานเปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง ถ้าหากใจเธอนี้ มีผู้ใด ครอบครองมีเจ้าของจับจองเอาไว้ ก่อน ขอเพียงเล็กๆที่จะพอสุขนอนตื่นขึ้นมา ก็พร้อมจะจากไป จะจาก ไป ตื่นขึ้นมา ก็พล จะจาก ไป
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันหาย ดูแล้ว ไม่มีใครไว้ใจได้เลย แขวนไว้ตรงเนี้ย เอาประดับไว้นะคะ เพลงเมื่อกี้ก็ นะ มันจี๊ดนะ มันจี๊ดนะจำได้ป่ะครั้งแรกที่ฟัง จำได้ป่ะ ที่ไหนคะ โอ้โห สุดยอดจริงอ้าวเฮ้ย มันขโมยน้ำไปเลยอยู่ดิ โดนเลยฟรีเลยนะ เดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึงนะ เป็นเพลงที่ร้อง backing track นะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า มันไม่จริงๆแล้วมันไม่ได้ขาดความอบอุ่นนะ วันนั้นไม่ได้ขาดความอบอุ่นเลยนะแต่อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ มันเป็นแบบนั้น แล้วก็ได้ทุกคนเข้ามานะคะก็เลยเนี่ยคือที่พักใจนะคะ ขอเสียงตบมือดังๆให้ตัวเองด้วยค่ะ แต่อันเนี้ยเป็นที่พักร่างกายนะคะ อ่ะ มากับอีกหนึ่งบทเพลงเก่าๆนะคะ